สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำกล่อง alarm เตือน เมื่อมีการเปิดหลอดไฟ UV โดยเราจะติดตั้งกล่อง alarm นี้ในบริเวณที่เราติดตั้งหลอด UV-C เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ กล่อง alarm นี้จะช่วยนะครับป้องกันอันตรายในกรณีที่มีคนอยู่ในพื้นที่ที่เราเปิดแสง UV-C ฆ่าเชื้อ โดยตัวกล่อง alarm นี้จะทำการเตือนด้วยแสงกระพริบนะครับและเสียงที่ดังเป็นจังหวะ ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องเป็นพลาสติก นะครับ แล้วก็มีชุดหลอด alarm อยู่จำนวน 2 ชุดนะครับมีป้ายว่าเป็น alarm ของ UV-C นะครับ ตัวกล่องมีขนาด ประมาณ 12 เซนนะครับ คูณด้วย 7 เซน แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 5 เซน นะครับ สำหรับตัวกล่องนะครับ ภายใน นะครับก็จะมี กล่องต่อสายนะครับสำหรับให้สายเข้า ตามที่ช่างไฟฟ้าที่จะเดินสาย ตัวหลอดไฟนะครับ ก็ต่อสายไว้ภายในเรียบร้อย แล้วก็มีตัวลูกเต๋าสำหรับต่อสายใช้งานนะครับ ใช้หลอดไฟ AC ใช้ไฟ AC 2 เส้น นะครับ ต่อเข้าก็สามารถใช้งานได้เลย ตัว กล่องนะครับประกอบด้วย ชุด alarm จำนวน 2 ชุด เพื่อ ป้องกันนะในกรณีที่หลอดมันชำรุดโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับ ดังนั้นถ้าเปิดใช้งาน แล้วหลอดติดเพียงแค่หลอดเดียวนะให้ลูกค้าทำการเปลี่ยนหลอดที่ชำรุดโดยทันที เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการเตือนนะครับว่าจะเตือนยังไง เดี๋ยวเราจะต่อสายเข้าที่ตรงจุดไฟเข้า ครับ หลังจากที่เราทำการต่อสายไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการเปิดไฟเข้า นะครับ ลักษณะเสียงเตือนและก็แสงเตือนนะครับ จะดังลักษณะนี้ ขอบคุณครับ